สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เข้ามาเรียนรู้ การดูพระกุกำแพงเพชรนะครับ วันนี้ก็จะสอนวิธี การดู เนื้อหาของพระ กุเมืองกำแพงเพชรนะครับ เป็นพระเนื้อดินนะครับ วันนี้ก็จะสอนเทคนิคการดูผิว ที่เป็น ธรรมชาติความเก่าของพระให้เข้าใจนะครับ วันนี้ก็ตั้งหน้าพระไว้3องค์นะครับ องค์แรกก็ทุกคนเห็นขึ้นจอไว้แล้ว ก็ลองดูนะครับว่าหน้าพระเขามีความเก่า แบบไหนจุดการเรียนรู้ยังไง ผมจะให้เทคนิคง่ายๆนะครับในการ ศึกษาเรียนรู้ก็คือ 1 ให้ดูผิวที่ ถูกเปิดออกโดยการขัดกับผิวที่ ไม่ได้ถูกขัดนะครับเขามีความแตกต่างกันยังไงเวลา เราได้พระมาใหม่ๆเนี่ย เขาจะมีสภาพเดิมหรือสภาพที่เขาผ่านการล้างมาแล้วนะครับ เราต้องรู้นะครับเคล็ดลับพวกนี้เนี่ยเราต้องมีทักษะในการสังเกตด้วยนะครับ อย่างพระองค์นี้เนี่ยก็จะเป็นพระที่ถูกขัด มาบางส่วนก็คือตรงจุดบริเวณผิวที่เขามีส่วนนูนนะครับ อย่างผมจะยกตัวอย่างบริเวณหน้าอกนะครับ แล้วก็บริเวณ ตรงพระพักตร์นะครับ อันนี้ถูกขัดผิวมานิดหน่อยนะครับ เปิดเพื่อให้ดู ผิวข้างในนะครับ ว่าเขามีรายละเอียดหรือมี จุดสำคัญอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราขยายแล้วเดี๋ยวผมปรับโฟกัสให้ทุกคนดูนะครับ ว่าสิ่งที่ผมจะ ชี้นำให้ทุกคนลองเฝ้าสังเกตดูนะครับ ว่า ธรรมชาติความเก่า เขาดูยังไงนะครับ พระเนื้อดินพวกนี้จะเป็นพระที่ดูง่ายนะครับ เพราะว่าเขามีอายุการสร้างตั้ง600 ปีแล้วนะครับ ซึ่งของปลอมพวกนี้นะครับเขาจะจำผิวแบบนี้ไม่ได้แน่นอนนะครับ คุณจำไม่เลยเวลาเล่นพระ มีทักษะง่ายๆนะครับ เรารู้ว่าพระองค์นี้อายุการสร้าง600 ปีนะครับ คุณมองพระอายุ600 ปีให้เป็น นะครับ600 ปีจะต้องมีธรรมชาติความเก่ายังไง ตรงนี้เนี่ยทุกคนลองมองดูนะครับ ว่าผิวของเขาเนี่ยเขาจะมีรายละเอียดแล้วก็มีจุดด่างดำหรือว่ามีรายละเอียดต่างๆ ผิวมีรอยขีดรอยขูดรอยอะไรเนี่ยปรากฏชัดเจนผ่าน การเวลาผ่านร้อนผ่านหนาวมา600กว่าปีนะครับ600กว่าปีคุณลองคูณวันเข้าไปดิครับ ปีหนึ่งมี365วันนะครับ คูณ600ปี นะครับ ถือว่าเยอะนะครับ เพราะนั้นเวลาเราดู จุดตรงนี้แล้วเนี่ยคุณลองมาดูจุดตรงบริเวณที่เขามีการงอก นะครับ จุดที่เขางอกขึ้นมาเนี่ยเราจะเห็นอะไรบ้างนะครับ เราก็จะเห็นพวก จุดเม็ดต่างๆที่เขางอกออกมาเป็นก้อนนะครับ มันเหมือนกับ <coughs> เขามีการสร้างเปลือกผิวของเขาเห็นไหมอันนี้มันมีรอยแตกกระเทาะเขาก็จะมีการสร้างหรือว่าการ เกิดคราบของเขาเนี่ยปรากฏตรงจุดนี้นะครับเดี๋ยวผมจะซูมตรงจุดนี้ให้ทุกคนดูนะครับ ตรงบริเวณนี้ก็เหมือนกันก็มีการสร้าง คราบ หรือสร้างพวกเนื้อของเขาขึ้นมาใหม่นะครับแล้วก็ดูบริเวณจุดนี้เนี่ยเห็นไหมตรงเนื้อตรงโซนเนี่ยที่เขาจะมีเนื้อขาวๆอยู่ตรงนี้คือแคลไซต์นะครับหรือ เป็นพวกดินผสมพวกแคลเซียมนะครับก็คือ พวกนี้มันเป็นปฏิกิริยาทางชีวะนะครับก็คือพวกนี้มันจะมีพวกแร่ธาตุหรือสิ่งที่เขามีชีวิตนะครับเป็นพวก จุดเล็กๆนะครับ <coughs> อย่างเงี้ยผิวพวกเนี้ยเวลาเราดูพิมพ์เห็นไหม คุณดูพิมพ์เนี่ยถ้าดูไม่ขยายออกมานะครับพิมพ์ไม่สวยนะครับแต่พระสมัยก่อนคุณจำไว้เลยนะครับพระเนี่ย คนสมัยก่อนจะเป็นการออกแบบเรียบง่ายนะครับแต่เขาจะเน้นที่เนื้อหานะครับ เน้นที่เนื้อหามวลสารเป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราเล่นพระเนี่ยเราอย่าดูพิมพ์ที่สวยอย่างเดียวไม่ได้ นะครับเราต้องดูพิมพ์ที่ เขาดูเรียบง่ายแล้วก็เนื้อหาเนี่ยแฝงไว้ด้วยที่ธรรมชาติความเก่า นะครับอย่างเงี้ยดินเก่าดินพวกนี้จะ มีอายุใกล้เคียงกับพระรอดแล้วนะครับเพราะนั้นเวลาเราดูพระรอดเนี่ยเราก็ดูดินที่เขามีลักษณะเป็นแบบนี้อันนี้600ปีคุณลง ขยับไปอีก600ปีก็คืออีกเท่าตัวนะฮะเขาก็จะแปลสภาพเป็นหินอันนี้เขาจะเริ่มเป็นหินไปแล้วนะครับเนื้อของเขาเนี่ยมีการสะสมแคลเซียมแคลเซียมก็คือพวก แร่ธาตุที่เป็นหินเนี่ยแหละนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมอันนี้เนี่ยเราดูภาพเต็มประกอบแล้วก็ดูภาพขยายทุกคนจะรู้นะครับทุกคนจะได้ข้อมูลอย่างชัดเจนบางทีผมเนี่ยไม่ต้องบรรยายเยอะนะครับคุณดูคุณเรียนรู้จากภาพนะครับคุณจะเข้าใจเพราะว่าภาพพวกนี้นะครับผมกล้าพูดได้เลยว่าคุณไปเดินหาภาพพวกนี้ตามแผงหรือว่าตามศูนย์พระบนห้างเนี่ยจะไม่มีพระแบบนี้นะครับ จะไม่มีพระแบบนี้แต่มีหนังสือ ของเซียนพระอยู่เล่มหนึ่งนะครับมีนะครับเขาลงไว้แต่ขายองค์หนึ่งเนี่ย ถ้าเป็นพิมพ์นี้นะครับประมาณ 60,000 ถึง 80,000 บาทนะครับแล้วแต่สภาพอันนี้ก็เราศึกษาดูนะครับเดี๋ยวผมให้ดูองค์ที่2องค์ที่3นะครับเปรียบเทียบกันเนื้อหาเขาจะแตกต่างกันองค์นี้ไม่พิมพ์ไม่สวยแต่ เนื้อเขาน่าสนใจนะครับเนื้อหาเขาน่าสนใจลองดูนะครับเนี่ยผมขยายดูคุณดูภาพเต็มประกอบแล้วก็ดูเนื้อหาตรงขอบข้างพวกนี้นะครับพยายามดูแล้วก็วิเคราะห์ ความเก่าของเขาให้เป็นการงอกสำคัญนะครับการดูพระเก่าพระแท้พระมีอายุผ่านกาลเวลาต้องมีการงอกของเขาปรากฏอยู่เนื้อของเขาเนี่ยพยายามมองให้ออกเขาจะมีการงอกของเขาเนี่ยแทรกอยู่บนผิว ของเขาทั้งหมดเลยนะครับ <coughs> ทุกคนพอจะรู้อย่างนี้แล้วก็จะเริ่มจับจุดได้ ไม่ยากเห็นไหมฮะอันนี้ก็คือทักษะง่ายๆนะครับเอาไปฝึกเอาไป ลองทำดูนะครับขั้นแรกมันก็จะอาจจะลำบากหน่อยกว่าจะหาพระตัวอย่างมาศึกษาเนี่ยมันก็ต้องเสียเวลาและพระองค์นี้เนี่ยราคาผมเคยไปถามซื้อเซียนบนห้างพันทิพย์นะครับ เป็นพิมพ์ซุ้มกอพิมพ์กลางแบบนี้นะครับเขาขายผมองค์ละ 300,000 บาท นะครับ 300,000 บาทถือว่า ขายได้ราคา เยอะมากนะครับขายได้ราคาเยอะมาก เทียบกับเนื้อหาก็ใกล้เคียงกับแบบนี้นะครับคือผิวธรรมชาติความเก่าพวกนี้คือดูดีพระแท้นะครับพระเขาก็แท้ นะครับแต่ราคาเนี่ยบางทีเราซื้อ ในราคาที่แพงเกินแล้วเราเอาไปขายทำกำไรไม่ได้นะครับขายทำกำไรไม่ได้ก็จะ คือเหมือนกับซื้อราคาเป็นราคาชนเพดานแล้ว นะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความพอใจตรงนี้ทีนี้เรามาดู เนื้อหาตรงนี้ <coughs> ตรงนี้สำคัญเพราะว่าเขามีคราบเนี่ย ก่อตัวขึ้นเยอะมากเห็นไหมอันนี้คือแคมไซต์ของเขาทั้งหมดเลยนะครับเรามองเห็นจะเป็นคราบปูนแห้งๆนะครับเป็นคราบที่เป็นที่เรียกถ้าเป็นพระสมเด็จเนี่ยก็จะเรียกคำว่าตะกันปูนปรากฏตรงนี้เนี่ยพอเราขัดเขาผิวเขาจะมันๆนะครับผิวเขาจะมันๆทีนี้เราศึกษาพระเนี่ยเราต้องมีของจริง ศึกษาเรียนรู้นะครับ เห็นไหมอันนี้เดี๋ยวดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะมีผิวลักษณะแบบนี้ นะครับอันนี้คือด้านหลังของพระ พระองค์นี้ถือว่าสวยนะครับเนื้อจัดแล้วก็หายากมีองค์เดียวนะครับองค์นี้ถือว่ามีองค์เดียวที่ผมนำมาสอนให้ทุกคนได้เรียนรู้อันนี้แคมไซต์เต็มแผ่นหลังเลย แคมไซต์ที่เขาเกิดอันนี้600ปีขึ้นนะครับผมตีไว้6จริงๆเขาอายุน่าจะเยอะกว่า600ปีเพราะว่าแคมไซต์เขาเกาะหนามากเห็นไหมฮะไอ้ตรงนี้ผิวที่เราขัดเขานะครับตรงขอบข้าง ก็ลองสังเกตดูดีครับว่าเขามีรายละเอียดอะไรบ้างนะครับ ตรงจุดเนี่ยสำคัญนะครับเพราะว่า1เวลาเราดูพระนะครับพยายามดูผิวดินเก่าให้เป็นนะครับแล้วลองขยายดู นะครับ ขยายเพื่อดูธรรมชาติของเขานะครับไม่ต้องขยายดูว่าจะต้อง เห็นมีแร่มีจุดนี้นะครับไม่มีถือว่าปลอมหรือว่าอะไรพวกนี้นะครับเราอย่าไปโฟกัสตรงนั้นนะครับให้ดูผิวธรรมชาติของเขาแล้วก็ดูรายละเอียดที่เขาปรากฏอยู่ นะครับการงอกแล้วก็เปรียบเทียบว่าของปลอมเขาจะทำแบบนี้ได้หรือเปล่านะครับคือผิวลักษณะแบบนี้ผมบอกกล้าพูดได้เลยว่าของปลอมเนี่ยหมดสิทธิ์ นะครับหมดสิทธิ์ที่จะทำปลอมได้ อันนี้ก็จะเป็นการเกิดคราบนะครับเหมือนกับมีการงอก กลมคุมอะไรผมมองเหมือนเป็นแมลงนะครับอันนี้มองเหมือนเป็นแมลงจริงๆแล้วต้องไปขยายซูม กล้องใช้เลนส์เปลี่ยนเลนส์อีกตัวหนึ่งที่มีกำลังขยายสูงๆนะครับ จุดเล็กนิดเดียวนะครับจุดเล็กนิดเดียวเดี๋ยวมาดูองค์ที่2นะครับองค์นี้ก็จะมีลักษณะพิมพ์ที่ลึกชัดขึ้นมาหน่อยอันนี้ก็จะเป็นยุค ที่เขามีการพัฒนาแม่พิมพ์ที่ให้พระดูสวยงามนะครับซึ่งต่างจากองค์แรกเนี่ยเขาเป็นพระที่เขาเรียกว่า แกะออกมาครั้งแรกนะครับเนื้อหาหรือว่ารายละเอียดของแม่พิมพ์จะไม่ค่อยสวยหรือจะไม่ค่อยลึกชัดนะครับแต่เนื้อหาของเขาเก่านะครับอันนี้ก็จะมีลักษณะแม่พิมพ์ที่ คมลึกชัดนะครับดูร่องแขนเห็นไหมฮะร่องแขนเขาจะเริ่มลึกขึ้นก็จะมีการพัฒนาแม่พิมพ์ของเขาเนี่ย ไปในทางที่สวยงามขึ้นนะครับแล้วก็เนื้อหามวลสารของเขาก็จะมีรายละเอียดมีส่วนผสมแล้วก็จะมีพวกคราบพวกนี้ นะครับที่ผมเรียกว่าจะเป็นพวกคราบน้ำว่านนะครับแล้วก็จะเป็นพวกคราบตะกันปูนของเขานะครับแล้วก็ แร่ว่านดอกมะขามที่เป็นจุดสี แดงๆเนี่ยปรากฏอยู่นะครับตรงนี้ผิวที่เราขัดเขานะครับผิวที่เราขัดถ้าเราไม่ขัดเขาเนี่ยผิวเขาจะมีลักษณะเป็นแบบนี้ขาวๆเป็นฝ้าขาวๆแบบนี้ นะครับเดี๋ยวผมไล่ให้ทุกคนดูแล้วก็ลองสังเกตดูนะครับเรียนรู้แล้วก็เดี๋ยวผมจะอธิบายไปแบบ <coughs> เร็วนิดนึงนะครับเพื่อไม่ให้เสียเวลา นะครับอันนี้ก็จะดูด้านหน้านะครับดูบริเวณอกพระการวางมือเห็นไหมในร่องแขนเนี่ยเขาจะลึกค่อนข้างจะลึกเป็นเหวนะครับส่วนด้านหลังนะครับด้านหลังเนี่ยเราก็จะเห็นรายละเอียดของเขาเนี่ยมีการกดมีการตัด มีรอยกด ยุบลงไปเห็นไหมฮะแล้วก็มีตูดลักษณะมีรอยปิหรือว่ามีการยกออกจากแม่พิมพ์นะครับอันนี้ก็จะเป็น หลักในการดูทีนี้เรามาดูองค์ที่3องค์นี้จะสวยกว่านะครับเพราะว่าเนื้อหาของเขาเนี่ย จะค่อนข้างเขาเรียกว่าอะไร ดูเป็นธรรมชาติมากนะครับเนื้อจะเป็นออกสองสีเห็นไหมฮะคำว่าเนื้อมะขามเปียกเนี่ยดูดีๆนะครับพยายามดูให้เป็นว่าเนื้อมะขามเปียกเนี่ยเขาดูยังไงพวกนี้ใช้ทักษะไม่ยากนะครับขอให้ทุกคนลอง ใช้ทักษะเฝ้าสังเกตดูเรียนรู้ต้องมีตัวอย่างให้ดูนะครับอย่างพวกผิวนะครับตามจุดต่างๆรายละเอียดตามร่องนะครับ ผิวขาวๆพวกนี้คือคราบนะครับผิวสีส้มๆนะครับออกแห้งๆเนี่ย <coughs> เขาคือ เนื้อดินยุ่ยนะครับทีนี้เรามาดูที่ผมจะเรียกเนื้อดินพวกนี้ที่เป็นเนื้อมะขามเปียกพยายามดูนะครับว่าเนื้อของเขาเนี่ยมีโซนลักษณะแบบไหนถ้าเป็นพระพวกนี้ทุกคนต้องเข้าใจว่ามันเป็นเนื้อดินเผานะครับแต่เขาเผาผ่านกาลเวลามา600ปีแล้วนะครับเนื้อดินมันเลยแปรสภาพเป็นเนื้อมะขามเปียกที่เขามีลักษณะมันหนึบนุ่มแบบนี้นะครับตรงนี้เนี่ยเนื้อเขาไม่แห้งเนื้อเขาไม่มันเห็นไหมฮะเขาจะดูแห้งๆพอถ้าเราเอาสำลีไปขัดเขาเนี่ยเขาจะมันขึ้นมาทันทีอันนี้คือเปลือกผิวนะครับอันนี้คือเนื้อจริงนะครับเพราะนั้นเนื้อพวกนี้เขาจะค่อยๆย่อยสลายไปกลายเป็นคราบดินยุ่ยนะครับแล้วเนื้อเนี่ยคือเนื้อในของเขาที่เขาเป็นดินเผาที่มีลักษณะดินข้างในมันจะไม่ค่อย สุกเท่าไหร่ นะครับก็คือเนื้อดินดิบมันจะเป็นสีดำเข้มๆนะครับมันจะออกเจือแดงๆหน่อยนะครับอันนี้ก็ลองต้องเข้าใจเพราะว่าในตำราเก่าเขาก็จะมีเขียน บอกสอนไว้นะครับทีนี้เรามาดูผิวดูรายละเอียดของเขาเนี่ยพระองค์นี้ก็ถือว่าสวยนะครับองค์นี้ราคาเล่นหาเนี่ยถ้าอยู่กับเซียนเนี่ยหลักแสนนะครับพระเนี่ยอยู่กับเซียนเนี่ยหลักแสน นะครับก็ลองศึกษาดูเนี่ยเห็นไหมเนื้อหาธรรมชาติอันนี้เป็นพิมพ์ขนมเปี๊ยะนะครับที่ผมเอามาให้ดูเนี่ยองค์แรกเนี่ยเป็นพิมพ์กลาง นะครับส่วน2องค์องค์ที่1กับองค์ที่3เนี่ยองค์ที่2กับองค์ที่3เนี่ยเป็นขนมเปี๊ยะเล็กนะครับขนาดของเขาก็จะดูสวยเหมาะสำหรับ สุภาพสตรีนะครับแล้วก็เด็กนะครับสำหรับเด็กที่แฝนติดคอไว้นะครับเพราะว่าพระอันนี้เลี่ยมทองออกมาแล้วก็จะ สวยงามนะครับอันนี้ก็จะเห็นธรรมชาติความเก่าเห็นเนื้อของเขาชัดเจนนะครับเห็นแร่ว่านดอกมะขามเนี่ยเห็นไหม จุดแดงๆพวกนี้คือแร่ว่านดอกมะขามอันนี้เราใช้ผ้าขัดนะครับ เราใช้ใบตองแห้งขัดไม่ไหวนะครับคือขัดแล้วใบตองเนี่ยร่วงเต็มบ้านแน่นอน นะครับถ้าไม่มีผ้าก็ใช้สำลีก็ได้นะครับสำลีเนี่ยเช็ดเบาๆนะครับดินมันจะติดสำลีขึ้นมาอันนี้เนื้อก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งที่ทุกคน ไม่เคยเห็นนะครับเนื้อก็จะเป็นเนื้อที่ดูง่ายนะครับแล้วก็ธรรมชาติความเก่าสวยงาม ลองดูองค์เต็มแล้วก็ดู เนื้อพวกนี้เวลาเราขยายออกมาแล้วมันจะมีมิติที่สวยงามคือเนื้อเขาจะเหมือนผงสุพรรณนะครับถ้าทุกคนดูผ้าผงสุพรรณ อยากดูเนื้อผ้าผงสุพรรณให้ดูผ้าซุ้มกอเนื้อเนี้ยนะครับมันจะเป็นลักษณะเหมือนเนื้อผงสุพรรณนะครับ เห็นไหมฮะอันนี้คือรายละเอียดของพระที่ผมนำมาสอนวันนี้ก็ จบการเรียนรู้ประมาณนี้ นะครับเทคนิคการดูพระเนี่ยมันไม่ยากนะครับแต่สิ่งที่ยากก็คือว่าเราจะไปหาพระแบบนี้มาเรียนรู้ จากที่ไหนต่อไปนับวันจะหายากแล้วก็พระพวกนี้ส่วนใหญ่นะครับจะไปอยู่ต่างประเทศหมดนะครับเพราะว่าต่างประเทศเนี่ยให้ความสำคัญกับ พระ กุเมืองกำแพงเพชรมากที่สุดนะครับแล้วก็พระสมเด็จวัดระฆังบางขุนพรหมวัดเกศไชโยนะครับเพราะพวกนี้เป็นพระที่ ไม่มีอีกแล้วนะครับและพวกนี้ไม่มีใครสามารถที่จะสร้างได้ เข้มขลังได้แบบนี้อีกแล้วนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังจนจบคลิปนี้นะครับว่าหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับท่านนะครับก็อย่าลืมกด ติดตามดูนะครับถ้าเป็นประโยชน์กดติดตามแล้วเดี๋ยวผมมีคลิปใหม่ๆนำเสนอก็จะขึ้นไปเตือนแจ้งเตือนบอกท่านนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ